สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเปลี่ยนตัวละครใน Minecraft กันนะคะ กดไปที่ Dressing Room ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดไปที่ Edit ค่ะ แล้วก็กดไปตรงนี้ค่ะ กดไปตรงนี้อันแรก อันที่สอง สมมุติเราอยากได้ตัวนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้ แล้วเราก็กดย้อนกลับ ย้อนกลับแล้วก็จะได้ตัวนี้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ เออ นี่ ผ้าคลุมข้างหลัง แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ